OK Motobike มาอีกแล้วนะครับ มาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันวันนี้ มาบอกอาการเสียครับของรถสเต็ป125นะครับ อาการของรถคือเบาระดับนะครับ สตาร์ทเดินเบาไม่ได้ เบาระดับ เบิ้ลแรงๆมีควันดำออกมานะครับ ควันดำออกท่อ นี่ก็คือ น้ำมันลงหนานะครับ หัวเทียนจะดำปี๋เลย มาดูหัวเทียน อันนี้ผมถอดรื้อมาแล้วนี่นะครับสภาพหัวเทียนเก่า ดำแต่ไม่เยิ้มนะครับ คือ วาล์วไม่รั่ว เสื้อลูกไม่หลวมนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องเข้าไปผสมในการเผาไหม้ แต่ ข้างในมันจะมีวงจรนะครับ ตัดน้ำมัน เวลามีแรงดูดน้ำมันจะไหล เวลาหมดแรงดูดน้ำมันจะหยุดนะครับ ตัวนี้ รูล่างมีน้ำมันออกมาด้วย ก็ทำให้เวลา มีแรงดูด สูญญากาศน้ำมันไหลออกรูนี้เข้าไปผสมกับคอไอดีทำให้ส่วนผสมมันเป็นหนาเกินนะครับ หนาเกินก็ทำให้ หัวเทียนบอด หัวเทียนดำนะครับ เดินเบาไม่ได้ เดินเบาส่วนผสมหนามันก็ดับนะครับ เร่งๆไปมันก็ดับ หลังจากที่บอกการเสียไปนะครับ ทีนี้ผมซื้อก๊อกน้ำมัน พอดีมันอีกร้านนี้มันมีของเทียมนะครับ100 บาทซื้อมาปุ๊บมาเปลี่ยน ปุ๊บสตาร์ทติดเร่งได้ครับ น้ำมันไม่ออกรูไว้ค่ำแล้วน้ำมันไม่ออกรูนี้แล้ว แต่ พอดับเครื่องปุ๊บน้ำมันไม่หยุดไหลครับ ดูนะครับ นี่นะครับ พอเราจริงๆอ่ะ ไม่มีแรงดูด จาก สุญญากาศจากตัวนี้นะครับ น้ำมันจะไม่ออกก๊อกนี้เลยนะครับ ถ้าก๊อกดี ก็เลยต้อง เสียเวลาอีกรอบครับ เข้าไปซื้อ ก๊อกแท้มาครับ ไปร้านที่มันจำหน่ายอะไหล่แท้ของซูซูกินะครับ นี่นะครับไทซู เป็นก๊อกแท้ติดรถ ราคา 213 อันนี้เปลี่ยน ใส่ก๊อกแท้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้เราเทลงก่อนปึ๊บ ดูนะครับ เห็นไหม ไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวผมลองต่อสายดูดดู ลองต่อสายดูดดูนะครับ เดี๋ยวผมใช้ปากดูดเอา เห็นไหมปุ๊บ ผมหยุดดูด หยุดไหล นี่นะครับ โอเคนะครับ อาการเสียบอกไปแล้วนะครับ เดินเบาไม่ได้ หัวเทียนดำนะครับ ผมลองล้างคาบูลองอะไรดูแล้ว